สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ อันนี้เป็น EP สุดท้ายของเซี่ยงไฮ้ครับ ก่อนที่เราจะกลับไปที่ประเทศไทยนะครับพี่วุฒิมาถ่ายครับ หอไข่มุกครับถ่ายกันอย่างใกล้ๆครับ เรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาครับ มาโผล่ที่บริเวณครับเมโทรครับนะสถานที่แห่งนี้จะมีห้างฮะมีห้างหลายห้างมากๆครับ ตามที่พี่วุฒิบอกว่าครับ ว่ามาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ครับ ทุกสถานีรถไฟฟ้าครับที่เราโผล่มาก็จะเจอห้างครับห้างหลากหลายมากๆ และที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งครับที่เป็นห้างครับที่ใกล้ ๆ กับ ที่หอไข่มุกครับหอไข่มุก ปกติพี่วุฒิถ่ายที่เดอะบันนะอันนั้นมันไกลมากๆครับมันต้องถ่ายข้ามแม่น้ำไปใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้พี่วุฒินั่งรถไฟฟ้ามาฮะไฟฟ้าใต้ดินครับมาโผล่หน้าบริเวณแถวนี้ครับมาโผล่ขึ้นมาว่าวันนี้โอ้โหก่อนที่เราจะกลับบ้านกันเนี่ยกลับที่กรุงเทพกลับที่ประเทศไทยครับ ฝนก็ตกพรำๆมาครับ บริเวณแถวนี้ครับก็คือบริเวณที่ใกล้ๆกับครับเป็นตึกฮะที่สูงที่สุดของเซี่ยงไฮ้ตึกที่สูงอันดับ 3 ของโลกนะครับ ก็คือว่า เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์นะครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ครับ ตึกทาวเวอร์คือตึกที่มีไฟครับ เป็นตึกที่โค้งๆมนๆครับ ตึกสูงมากๆครับพี่วุฒิมาถ่ายฮะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นครับเนี่ยแหละที่มีเส้นขึ้นไปฮะนี่คือเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ครับเป็นตึก ที่สูงอันดับ 3 ของโลกครับสูงจริงๆ บริเวณแถวนี้มีตึกสูงเยอะมากๆครับตึกสูงเยอะจริงๆเลย แล้วตึกแต่ละตึกก็เปิดไฟฮะสวยมากๆครับ โดยเฉพาะหอไข่มุกครับ
สวย
วันนี้ครับพี่วุฒิมาถ่ายหอไข่มุกใกล้ๆเลยครับใกล้ๆครับ
สวย เออ
จากเดิมฮะที่พี่วุฒิถ่ายหอไข่มุกที่เดอะบันวันก่อนนะครับ แต่วันนี้มาใกล้ๆครับมาถ่ายทุกคนได้เห็นได้ชมครับพี่วุฒิมาเซี่ยงไฮ้นะครับ มาเซี่ยงไฮ้ก็มาถ่ายทำให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ได้ดูครับ นี่คือหอไข่มุกครับหอไข่มุกนะบริเวณแถวนี้อยู่ใกล้มากๆครับพี่วุฒิถ่ายนี่ไม่ไกลนะครับพี่วุฒิก็ค่อยเดินนะจากรถไฟฟ้าออกมาก็มาถ่ายใกล้ๆครับก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยฮะสีแดงสีชมพู หลากหลายสีสันสวยงามมากๆครับหอไข่มุกเป็นหอครับ ที่เขากระจายเกี่ยวกับภาพโทรทัศน์ฮะส่งไปทั่วฮะเซี่ยงไฮ้นะครับ บริเวณนี้ข้างบนครับสามารถขึ้นไปได้ครับ เป็นที่ครับเป็นร้านอาหารครับเป็นโรงแรมครับ สวยสดงดงามอร่ามตาจริงๆนะครับ มาเซี่ยงไฮ้ครับพลาดไม่ได้ครับกับหอไข่มุกครับพี่วุฒิก็มาถ่ายที่หอไข่มุกที่บริเวณเดอะบันครับบริเวณที่แม่น้ำครับ และวันนี้ครับวันนี้พรุ่งนี้พี่วุฒิจะกลับแล้วนะครับ จะกลับแล้วจะจากลาจากเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็ไม่ไหวครับ มาถ่ายที่หน้าบริเวณแถวนี้เอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับ ที่ทุกคนที่ไม่ได้ออกไปไหนครับ ก็มาดูคลิปของพี่วุฒิครับพี่วุฒิก็มาเซี่ยงไฮ้ครับ นี่คือหอไข่มุกครับ เป็นไฮไลท์ครับ สุดยอดครับ ใครมาเซี่ยงไฮ้ไม่ถ่ายรูปกับหอไข่มุก ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ พี่วุฒิก็มาถึง ทุกแห่งหนของณสถานที่แห่งนี้ครับพี่วุฒิก็เที่ยวครับพี่วุฒิเป็นนักท่องเที่ยวครับ เที่ยวไปเรื่อยๆครับนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครับ ก็ดูฮะเขาจะมีว่าเราจะไปที่ไหนเราเป็นคนไทยฮะเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวของเขา จะนั่งรถไฟฟ้าอย่างไรไป ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำตามอย่างที่เขารีวิวนะครับ เราไปได้ทุกแห่งหนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่นั่งรถไฟฟ้า เราสามารถครับ นั่งรถ แท็กซี่ฮะแท็กซี่ก็โดยการโหลดครับ Alipay ครับ Alipay ครับที่ณสถานที่เซี่ยงไฮ้แถวนี้ครับ โดยปกติครับเขาก็ใช้ เงินสดเนี่ยน้อยมากๆครับ ทุกอย่างสามารถแอปครับ Alipay ครับเราก็โอนเงินจากธนาคารครับเข้ามาเป็นเงินต่างชาติครับมาที่ Alipay แถวนี้ครับแล้วเราไม่ว่าจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน หรือจะเป็นนั่งรถ แท็กซี่ หรือจะกินอาหารต่างๆครับในห้างสรรพสินค้าที่เซี่ยงไฮ้แห่งนี้ครับมีห้างสรรพสินค้านี่เยอะแยะมากๆครับเยอะเยอะเยอะจริงๆเลยบอกตรงๆครับ เซี่ยงไฮ้เป็น ถามว่าเขาเป็นเมืองที่เจริญที่สุดของประเทศจีนหรือเปล่าพี่วุฒิว่าอาจจะใช่นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ใครๆก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ แต่ว่าเขาเป็นแหล่งสถาบันการเงินครับที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนครับนะใหญ่กว่าที่ปักกิ่งนะครับ ปักกิ่งนั้นจะเป็นแบบว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนก็จริงอยู่นะครับเขาจะเป็นเมืองแห่งอารยธรรมครับเป็นของเก่าๆของโบราณต่างๆนานาครับ เราจะไปเที่ยวพระราชวังต่างๆที่ปักกิ่งดีฮะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนดีครับ นี่คือหอไข่มุกครับพี่วุฒิก็บรรยายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับว่าเรามาณบริเวณหอไข่มุกแห่งนี้ครับ จะมีตึกรามบ้านช่องครับสูงครับสูงจริงๆครับเป็นเมืองที่เจริญครับซีวิไลนะครับ ใครบอกว่ามาประเทศจีนแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าไม่สะอาดนะครับ แต่พี่วุฒิขอบอกนะครับ เรามา ประเทศจีนมาที่เมืองใหญ่ๆนะครับ ห้องน้ำเขานี่โอ้โหสวยหรูดูดีมากๆครับ ห้องน้ำเป็นชักโครกอย่างดีครับนะถ้าเกิดเราไปต่างจังหวัดของประเทศจีนเราอาจจะไปเจอห้องน้ำที่เป็นคอกหมู หรือจะเป็นห้องน้ำรวมครับนะมันไม่กล้าในการจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะครับ แต่ว่ามาที่สถานที่แห่งนี้โอ้โหสุดยอดมากๆครับ ดีมากๆครับ และพี่วุฒิก็จะพาทุกคนครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ที่ช็อปฮะดิสนีย์ครับ เป็นหลังจากที่เรามาจากที่ดิสนีย์แลนด์ครับเขาจะมีช็อปดิสนีย์นะบริเวณแถวนี้เป็นช็อปใหญ่ครับไปซื้อของฝากของขวัญของกำนัลครับ เป็นรูปภาพครับเป็นรูปหมีฮะรูปหมีหรือว่าเป็นรูป หลากหลายฮะเยอะแยะมากๆเลยครับ มาเซี่ยงไฮ้แห่งนี้โอ้โหเป็นเมืองศิวิไลครับเป็นเมืองที่เจริญมากๆเลยครับ มาพี่วุฒิก็มาถ่ายทุกคนครับพี่วุฒิเป็นตัวแทนครับเป็นสายตากับทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆครับ เอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้าน เหมือนอย่างทุกคนมาเที่ยวทริปกับพี่วุฒินะครับ นี่ทุกคนครับที่ดูทริป คลิปของพี่วุฒิครับเหมือนอย่างมาเที่ยวทริปนะครับพี่วุฒิก็เป็นหวัดครับเป็นหวัดงอมแงมครับมาถ่ายที่คลิปสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาในช็อปดิสนีย์แห่งนี้นะครับพี่วุฒิก็ถ่ายครับเดินครับเดินกับฝนก็ตกพรำๆนะครับ เราก็ นะครับ ไม่ได้กางร่มก็ใส่หมวกครับ ใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทครับ ก็เปียกพอสมควรครับ เดินมาอยากจะเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ พี่วุฒิก็เป็นก็ยังมีเป็นผู้ให้ครับ ถือบอกว่า ดูทุกคลิปของพี่วุฒินะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับ พี่วุฒิก็เป็นที่รักของทุกคนนะครับ ถึงได้บอกว่าเจอพี่วุฒิพี่วุฒิไปถ่ายคลิปที่ไหนพี่วุฒิ
ช็อปดิสนีย์
พูดในคลิปในการอธิบายคลิปครับ ทุกคนได้ยินเสียงของพี่วุฒิครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ เราเป็นมิตรกันครับ เราเป็นเพื่อนกันครับ เราเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ นี่คือบรรยากาศครับในดิสนีย์ครับดิสนีย์ณบริเวณแถวนี้ใกล้ๆกับหอไข่มุกครับ ติดกันครับห่างกันอยู่ประมาณสัก 20 20 30 เมตรครับ ไม่เหมือนอย่างตอนที่ไปถ่ายยามค่ำคืนครับ หอไข่มุกนั้นจะมีแม่น้ำครับ แม่น้ำขวางกั้นครับ แต่วันนี้พี่วุฒินั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครับ มาโผล่บริเวณหอไข่มุกครับตรงนี้เขาเรียกว่าเมโทรครับ เมโทรมีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะไปหมดนะครับ เราก็เข้ามาถ่ายครับ เอาความสวยหรู เอาความเจริญครับ เอาความสิริวิไลของประเทศจีนครับ เอาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับ ส่วนใหญ่ครับพี่วุฒิไปกับลูกครับ ส่วนใหญ่ลูกก็บอกว่าเราไปเที่ยวที่เมืองเจริญแล้วดีกว่านะครับ เพราะว่าลูกพี่วุฒิก็เป็นสถาปัตยกรรมครับ เป็นสถาปนิกนะครับ เขาก็จะได้ไปดูฮะไปดู เรื่องอาคารสถาปัตยกรรมต่างๆ ของประเทศจีนครับนะ เอามาออกแบบต่างๆให้ในประเทศไทยได้นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยเข้าไปเจอสิ่งที่แบบว่าไม่ค่อยเจริญหูเจริญตาเท่าควรหลังจากเหมือนอย่างที่ทุกคนไปเจอมาครับทุกคนอาจจะบ่นว่าไปประเทศจีนเนี่ยโอ้โหห้องน้ำนี่มันแย่มากๆนะครับ เป็นห้องน้ำที่แบบเป็นรางหมูต่างๆนานาครับ การขับถ่ายไม่สะดวกนะครับ แต่ว่าขอบอกครับมาเซี่ยงไฮ้ครับพี่วุฒิอยู่โรงแรมครับ โรงแรมในเซี่ยงไฮ้แห่งนี้ครับ ห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านมากๆครับ เป็นห้องน้ำเหมือนอย่างว่าชักโครกเหมือนอย่างของญี่ปุ่นครับ ทุกอย่างครับใช้สวิตช์ใช้กดอย่างเดียวครับ ถือว่าเรามาเข้าถ่ายหนักถ่ายเบาครับ เราไม่ต้องล้างครับ ใช้กดสวิตช์อย่างเดียวครับ นี่คือบรรยากาศของเซี่ยงไฮ้ครับ เป็นเมืองที่เจริญครับ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศจีนนะครับ แล้วก็สุดยอดมากๆดีมากๆครับ มาที่ประเทศจีนครับ ค่าใช้จ่ายของประเทศจีนก็พอๆกับประเทศไทยไม่แพงนะครับ1หยวนของเขาก็เท่ากับว่า 4.7 กว่าๆฮะตีว่า1หยวนเท่ากับ 5 บาทแล้วกันนะครับ เวลาเราเห็นเขาขายสินค้าต่างๆนานาก็1หยวนหรือ10หยวนต่างๆเราคูณ5ไปเลยครับ แต่เรารู้ความเป็นจริงว่ามันจะได้ส่วนลดออกมาประมาณสัก25 บาทนะครับร้อยนี้ก็ได้ลด25 บาท ก็ประมาณ1หยวนเท่ากับ 4.75 นะครับ นี่คือบรรยากาศของดิสนีย์ครับ เป็นดิสนีย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์แลนด์ต่างๆครับของเขาครับมีของขายของฝากของฝันของกำนัลที่จะไปฝากกับคนที่อยู่ทางบ้านเยอะแยะไปหมดเลยครับเซี่ยงไฮ้ครับเป็น เมืองที่มีตึกรามบ้านช่องสูงครับ สูงแล้วก็ประกอบด้วยแสงสีเสียง สุดยอดมากๆครับเขาจะเปิดไฟครับตามตึกสูงๆเนี่ยพี่วุฒิว่าคิดว่าเขาคงมีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับในการเปิดไฟนะครับสูงครับจากประมาณ6 โมงถึง4 ทุ่มครับไฟจะสดใสสว่างสว่างสว่างก็สวยมากๆครับสีสันสวยงามมากๆเป็นสีเป็นสันสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่บริเวณที่หอไข่มุกครับเป็นหอไข่มุกเป็น ตึกครับที่เขาเป็นหอกระจายฮะกระจายโทรภาพครับของการถ่ายทอดของโทรทัศน์ของ ประเทศจีนที่เมืองเซี่ยงไฮ้แห่งนี้นะครับวันนี้พี่วุฒิกราบสวัสดีมีความสุขครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่วุฒิจะเดินทางกลับกรุงเทพครับกลับประเทศไทยแล้วนะครับก็เอาสิ่งดีมาฝากทุกคนครับนะครับวันนี้ครับกราบสวัสดีครับมีความสุขครับแล้วก็ขอ